ว้าวพี่นอ้องม,มันต่อซิมได้คะแนนนี่มันต่อซิมได้พี่น้องแบบนี้ครับสบายดีสวัสดีสดพ่อแม่พี่น้องเมงนี่คอยสื้อผ้ามามกนอำไม้พี่น้องผู้ใดเนี่ยเคยกินมกน้ไม้อันนี้ก็เป็นน้ำขเบือยาน่างที่คอยต่าไว้แล้วแหละพี่น้องเ้ยของอันผสมกะซิมีแป้งน,นัวอันมีน้ำปลาแดกแล้วก็น้ำปลาเกลือเด้อพี่น้องคอยบ่มีอีหอย่างมากมายดอกพี่น้องเลยนี่ อันนี้ก็คือหอมแดงซอยว้แล้วแล้วก็ซิมาใสา่กับนี่พี่น้องของโปวดไข่มดแดงพี่น้องไข่มดแดงอันนี้ก็คืออันหน่อไม้ที่ค่อยต้มแล้วแล้วพี่น้องต้มชุกแล้วต้มชุกแล้วบันีดงครับก็สมะมาปรุงพี่น้องป,งอปองรุง oui แล้วก็สิมาห่อเดไปต้องจานค่อยเก็บมาแล้วเรียบร้อยห่อแล้วแล้วก็ซิมาเอามาหนึ่งใส่หัวดได้พี่น้องค่อยก็ขางหวดไว้ถาเลยแ,ลแหละตอนนี้เบงเด ค้างไว้ถาเดลี่ยวเรียบร,ร้อยเดี๋ยวค่อยหมกแล้วคอยก็ดซิมาทิมลงนี่มันชุกแล้วก็เสียวออกมาพี่น้องอันนี้คืออันนำข่เบือ่อค่อยอันต่ำแล้วเรียบร้อยบัพริ่คอยกระใส่ยอยู่นี่แล้วใส่มันมันก็จะเสียวท่ลงไปเลยถ้าจะให้มันนานเข่ากันค้างนี่ก็เอาไปต่ำพี่น้องต่มหมวกสวนกันเลยมันก็เข่ากันคับงั้นบาต่ำก็ได้ เป้งนวลซีม,มึงกระด,ดัยได้ี่น้องเอ้ยมันชุกแล้วบุปผินยังน้ำปลาแดกอันนี้เพื่อมันตีเสะพอนะพี่น้องมันมาากระเจิงตีเสบพอนะมันบวจังบวเค็มพอนะลยน้ำปลาบาวาว่อเขาใส่เดี๋ยวซีมกันถัวหอมอันนี้หัวหอมคนๆคนคนมันเข้ากัน ตอนน so like ้ำใหม่อันบางคนก็สิมักตอนน้อยแต่ว่าคอยบ่มักตอนน้อยๆได้พี่น้องอันนี้คือคอยบักตอนใหญ่คอยเฮ็ดให้มันใหญ่เลยโดยหมักบ่มหมักกินอันนี้นผมยันใบตูใส่พี่น้องเอ้ยปลากระแยงใส่ให้มันหอมซีมึงได้แาบนี้นะซีมึง chàng ập nằm vào luôn cái nội thật có đi bạn một nội một ngày cả tạm bài tọng để vì nó bày tọng nội thì hết một nội bày tọng ngày hết một ngày anh hết một ngày mà đây hết một này nói khay mốt đen โอ้ยมีแต่โมกง,งามๆที่น่องไอ้อันหมกเราใหม่ไปไปตองมันไปอย่างหูม,มันนะไปตองหน่อยโคนเราจะเห็นหมกใหญ่เกินหนึ่มันเป็นอย่างเนาะที่น่องไอ้โมกกินเองอันนี้ก็มากิดไว้เดี๋ยวจะหน่อยจะมาเปิดนะอีกดสิบนาทีเบิ้งพี่น้องบ้านี้สุกแล้วบ่สุกแล้วบ่ ขอโทษคยอซีสุกแล้วแ่ะโอ้ยโดนเติบแล้วไอ้น่องแบ่งคนสิปงลงกันบบานี้เบ่งหน้าตาของมุกน้องใหม่ค่อยว้าวนอนอนอน,นอน,น,อ,นอันนี้มกไข่บมดแดงเลยเฉพาะบมได้ใส่เมือ่อเมื่ใส่เมื่อกะโอ้ยมกแต่ไข่บมดแดง

อ้าว oh wow, พี่น้องอืม mm hmm. มันโตซีมได้คะแนนนี่มันตโตซีมได้พี่น้องแบบนี้เอาบวงเอาบวงเบิ่งพี่น้องไปตัดเสบบอเบิ่งไกลๆก,กันซูมครับเบิ่งไกลๆเกินนะไข่มดแดงเด้อพี่น้องอันนี้อืม mm hmm. มันขัซีมจากบาตกกันเลย แสบแท้แสบว่าได้พี่น้องมันหอมพี่น้องเอ้มันหอมใบตองนี่หอมใบตองพี่น้องโอยหมกใสใบตองจานเอาไปเห็ดกินเด้พี่น้องหมกใสไข่หมูแดงโอ้ยมันสุดยอดพี่น้องเอ้แสบแท้มีลายหมกอยู่มาเาดี๋ยวพี่น้องไปกินมาเอาไปกินเน้อนี้ อันนี้หมกไข่มดแดงนะอยหมกใส่น้ำหลังหนึ่งไปตองบ่ทันนด้เที่ยวครับเดี๋ยวคอยเซลใช่ไหม่แต่ว่าอันนี้มันโอเคแล้วพี่น้องมันสุกแล้วพี่น้องไอ้มันสุกแล้วแต่เข่าข่อยบ่ท่านในหนึ่งเดียวบาทนี่คอยสิไปหนึ่งเข่าแรงแล้วคอยจ้งสิมากินได้พี่น้องช่วงนี้กะประมาณสี่โมงแรงได้พี่น้องสี่โมงแรงกะบ่ท่านได้กินได้พี่น้องหนึ่งเข่าสุกก่อนจ้งสิกินกระขอขอบ,บุญขอบคุณถูกกำลังแรงใจทุกคอมเมนถุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ